วันนี้พามาทดลอง MG นะครับ ศูนย์อะไรฮะเนี่ยศูนย์อะไร
ศูนย์ MG สาขาศรีราชาค่ะ
อ๋อ อยู่แถวไหนฮะอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลวิภารามค่ะ ก็อยู่เทิร์นใต้สะพานฮาร์เบอร์มอลล์แล้วมาได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเอ่อ HS นะคะ
อืม
ตัวท็อปสุดเลยค่ะ
แนะนำหน่อย
ค่ะ ออกด้านขวามือได้เลยค่ะ
ไปข้างหน้า
มาด้วยเครื่องพันห้าเทอร์โบนะคะเบาะ Alcantara สีแดงรอบคันนะคะ กล้องหน้าจอมองหลังนะคะอ่ารอบคันตัวนี้ สอง ดี และ สาม ดี นะคะ ผู้ขับคือคุณวีระชัยนะคะ วันนี้ลูกค้าขอบคุณค่ะที่ได้มาทดลองขับนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณพี่วีระชัยจะจองแล้วนะคะ <laughs> เซลล์อยากขายมากค่ะ
อ๋อนี่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วเป็นเป็นรถยุโรป
ใช่ค่ะ ได้
เป็นของอังกฤษใช่ไหมอังกฤษ
ใช่ค่ะ อังกฤษค่ะ
อ่าถ่ายถนนเลยก็ได้
โอเคค่ะ
ดูถนนด้วยทาง ตรงนี้ออโต้หมดเลย
ใช่ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งรอบคันนะคะ การแจ้งเตือนนิรภัยลูกค้าไม่คาดเบลค่ะ
เสียงอะไรแจ้งเตือนเอ่ย คาดเรานี่
ตัวนี้ ของหนูค่ะ
อ๋อ โอเคไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายนะ
รอบคัน
อันนี้เทอร์โบนะ
เครื่องเทอร์โบค่ะ
ตอนนี้ความเร็วที่
หกสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทำทางรถอาจจะติดนิดนึงนะคะ กับการ
อืม
test drive กับลูกค้า ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์พันห้าเทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าค่ะ
MG สาขาเยอะไหม
สาขาเยอะค่ะ ตัวนี้ศูนย์เยอะมากค่ะคุณพี่คะ
อืม
แซงยี่ห้ออื่นมาบ้างแล้วเราก็ไม่ไปเปรียบเทียบนะคะ
กี่ กี่สาขาศูนย์แล้วฮะเนี่ย
ร้อยถ้าสมมติว่าตอนนี้กำลังเพิ่งสร้างนะคะ
ทั่ว
ก็เกือบเกือบจะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
ทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ แค่เขตภาคตะวันออกตอนนี้ก็หลายโชว์รูมมาก น่าจะห้าหกโชว์รูมได้แล้วนะคะ
ของชลบุรี ของเราทั้งหมดกี่ศูนย์ทราบไหม
ตอนนี้ขึ้นอยู่ประมาณสี่ถึงห้าศูนย์ค่ะ
อืม อันนี้ของเราศรีราชานะอำเภอ
ใช่ ศรีราชาเป็นของ Best Auto Sale ค่ะ
พัทยามีไหม
มีค่ะ
อยู่ใกล้
อยู่ตรงเลยสวนนงนุชค่ะ
อ๋อนาจอมเทียน
ใกล้ๆค่ะนาจอมเทียนนิดเดียวค่ะ
ตอนนี้เราวิ่งสุขุมวิทนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ ก็ประมาณว่าศรีราชามุ่งหน้า กลับรถที่บริเวณไหนเอ่ย
อ่า คุณพี่ตรงไปนะคะ
ขึ้นสะพานไหมต้องขึ้นสะพานอ๋อไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องขึ้นค่ะคุณพี่ยูเทิร์นหน้าตรงอ่าน้ำมันไทยออยล์จ้ะ
โรงเรียน อ๋อออกไม่ต้องขึ้นสะพาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ อ่าดู body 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 มีอะไร ลืม ถ้าซื้อตอนนี้มีอะไรแถมบ้างไหม
ก็ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าเน้นส่วนลดเราให้ support ลูกค้าถึงแสนสองนะคะแต่ถ้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกเราเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีค่ะ
อืม
ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยแล้วก็วันนี้นะคะ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ MG อ่ะทุกสาขานะคะเราจะมีโปรโมชั่นลูกค้าถ้าจองนะวันนี้นะคะ สามพัน ห้าพัน ลูกค้าจะได้เครื่องฟอกอากาศฟรีนะคะ อ่า
วันนี้ยี่ห้าไอ้ยี่หก
อ่าวันนี้ ยี่สิบหก ค่ะคุณพี่คะ
เดือนเดือน เดือนนี้ กันยา
กันกันยาค่ะพี่หกสาม
ไม่บอกเดือนเดี๋ยวบอกไม่บอกเดือนบอกปีเขา
<laughs> ลูกค้าบอกปีหน้าได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่เทิร์นนะกำลังอยู่เทิร์นแยกนี้ไทยออยล์ว่าไทยออยล์
แยกไทยออยล์ค่ะอยู่เทิร์นข้างใต้สะพานไทยออยล์นะคะ
ขับดีมากครับ อ๋อแอร์เย็น
นิ่มไหมคะคุณพี่วิทยาชัยคะ
มีสลูปด้วยนะ
อ๋อมี sunroof นะคะบาดเป็น panoramic sunroof แบบหลังคาใหญ่ๆ
ข้างบน
ที่แรกเราคิดว่ามันจะใสๆแบบแบบแสงเข้ามา
แบบนี้นะคะ
นี่เรา มีฟิล์มแถมให้ไหมตอนนี้
ฟิล์มแถมให้ค่ะพี่เป็นของตัวนี้กรองแสง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมูลค่า สองหมื่น up แน่นอนค่ะ
แบบมืดแต่ว่าเราแบบเห็นกลางคืนแบบ
อ่า เหมือนลูกค้าอยู่ด้านในรถอะค่ะจะมองข้างนอกคือเห็นชัดแจ๋วนะคะแต่ว่าคือถ้าคนอื่นมองเข้ามาจะมองไม่ค่อยเห็นละมันก็จะมี
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ และของแถมไม่ต้องบอกค่ะเซลเซลแถม
เอ๊ะตอนเลี้ยวไม่ไม่บอกอะไรอ่ะมี
บอกคะ
หมายถึงว่ามันจะมีพูดอ่าเหมือนเหมือนสิริอ่ะ
อันนี้ลูกค้าอันยังไม่ได้เปิดอ่า Navigator ใช่ค่ะพี่
อ๋อเหรออ๋อต้องเปิดใช่ไหม
ต้องเปิดระบบนำทางนะคะถึงจะมีเสียงแต่ถ้าเป็นกล้องตัวนี้จะจับภาพในการเคลื่อนไหวจับพวงมาลัยลูกค้า
คือเหมือนว่า ถ้าเรา ครับ อืม
องศาเลี้ยวค่ะ
แล้วบางบางทีขับไป อ่าล้อไป ขอบ เส้นเขาก็จะเตือนเลยนะ
ก็จะเตือนเลยค่ะ
เออแต่นี้ไม่ได้เปิดหรือยังไง
ใช่ คือเตือนแล้วค่ะพี่เป็นกล้องตัวที่พี่เห็นเมื่อกี้
อ๋อเตือนเตือน
อ่าใช่
เตือน
ก็เห็นหมดในองศาเลี้ยวลูกค้าเป็นรูปนะคะ
ครับ
คือลูกค้าสามารถที่จะมองตรงนี้ได้ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ล้อด้านซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดค่ะ
เอ๊ะปกติมันจะมีเสียงคนพูดด้วยป่ะไม่มีหรอไม่มีเสียงพูดเหรอ
ไม่มีค่ะลูกค้าต้องเปิด New Navigator อันนั้นก็จะบอกคุณพี่ไปด้านซ้ายโน่นนั่นนี่ด้านขวาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาลูกค้าสามารถ talk phone นะคะก็คือเป็นคำสั่งเสียงผ่าน Siri ได้เลย
ครับ
อ่า Apple CarPlay Android Auto ค่ะ
อื ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบแปด
อ่านี่
มันจะมีไฟอยู่ข้างๆประตูนะคะบอก
มีค่ะ อันนี้จะเป็นมุมอับด้านซ้ายและขวาของลูกค้าจะมีไฟกระพริบนะคะ
อืม
แอร์แบ็กไหมแอร์
แอร์แบ็กมีค่ะ ตัวนี้ติดรูปพร้อมสนับเข่าด้วยค่ะ
กล้อง
กล้องมีให้ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันค่ะ
โอ้ คุ้มเลยนะเนี่ย
คุ้มค่ะ ในราคา ตัวท็อปหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันบาทค่ะ
อืม
และได้ส่วนลดวันนี้นะคะ บอกเลยก็แปดเก้าหมื่นซับดาวให้ลูกค้าอีกแสนสองค่ะ
ตอนนี้กลับไปที่ศูนย์นะ อยู่สุขุมวิท เราจะไปยูเทิร์นอีกอีกรอบนะ เครื่องเทอร์โบนะ
เครื่องเทอร์โบค่ะ
สองเท่าไหร่พันห้า
พันห้าเทอร์โบค่ะก็
พันห้าเทอร์โบ
ตัวนี้แรงมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ก็สูงสุดนะคะในการใช้
ใช้น้ำมันอะไรมั้งฮะเนี่ย
ตัวนี้รองรับ อี แปดห้า อียี่สิบ
เอาตาย
เก้าหนึ่ง เก้าห้า เลยนะคะ แล้วก็ตระกูลเบนซินทั้งหมดค่ะ
เราต้องลอดสะพาน
ก็น้ำมันตอนนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องไปใช้แก๊สแล้ว ตัวนี้ก็คือเครื่องพันห้าเทอร์โบ แล้วก็ด้วยน้ำมันที่รองรับถึง อี แปดห้า ค่ะ ประหยัดมาก
อ่า กลับรถนะ ในศูนย์เราอยู่ตรงข้าม
ค่ะ
มีสีอะไรบ้างให้เลือกบ้าง
ตัวนี้นะคะ มีแดงดำนะคะ ขาวแล้วก็บอลเงินค่ะ
อืม สีสีนะ
สีสีค่ะ ตอนนี้ก็มีรถให้คุณลูกค้าทุกสีค่ะ
โอ้ นี่ ทรงสปอร์ตนะฮะ เบาะ เบาะ เบาะนั่งนะสังเกตเบาะ
อ่า เบาะก็ เบาะ Alcantara สีแดงค่ะ ตัดกับสีตัวรถ ส่วนมากจะอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์เท่านั้นนะคะ วันนี้มาอยู่ในตัว MG HS แล้ว ให้ลูกค้านะคะ
อ๋อ มี อะไรดีๆอีกเยอะเนาะ อ่า ตอนนี้ยูเทิร์นนะ
ค่ะ
พาไปข้างหน้านะ แล้ว ศูนย์นี้มี อ่า ช่างมีอะไรดูแลอยู่
มีช่างค่ะที่ได้มาตรฐานการผ่านการอบรมค่ะระดับสูงทุกคนค่ะ ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยค่ะ
ครับ
ว่าช่างของเรามีคุณภาพในการดูแลรถลูกค้า อ่ะ อบรมทุกเดือนอบรมทุกคอร์สค่ะ เพื่อดูแลลูกค้าอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณพี่โค้งด้านซ้ายนี้ก็ได้นะคะ
อ่า ถึงแล้ว
โอเคค่ะถึงโชว์รูมประจำใช่ค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหม แลร่มรื่นนะสวนนี้
เย็นใช่ไหมคะมีที่จอดรถใช่ค่ะ
ต้นไม้เยอะ นี่ฮะรถ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจอดที่เดิมเนาะ
ค่ะ ส่วนมากรถที่นี่นะคะจะเป็นรถที่รอส่งมอบลูกค้าหมดค่ะทุกคัน
อืม
ค่ะเดี๋ยวหนูไปยัง อ่าน้องคะรบกวนหน่อยรบกวนมอไซค์มอไซค์มอไซค์
อ่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ